ดูสองตัวนี้นะคะ อ่ะตัวนี้จะอะไรลูกเอาเป็นอย่างๆไปสิ หนู ไอ้นี่ก็จะเอา โอ้โห ดูสิทุกคน รังก็จะเอาไปทำ อ่ะอันนี้เอาขึ้นไว้ตรงนี้ให้นะ รังก็จะทำอ่ะอาหารก็จะกิน อ่ะลูกอ่ะเอามานี่ อันนี้อ่ะ ดูอ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้ ดูตัวนี้พอเจออาหารทิ้งรังค่ะ ทิ้งรังเลยอ่ะต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา หิวถ้ากินก่อน เดี๋ยวเขาขโมยรังไปอ่ะ ดูดิ เอามาวางให้เขาตรงนี้ เขาเจออาหารนะเขาทิ้งรังเลยนะ ทิ้งไอ้นี่เลยนะ จะไปทำรังอ่ะ ดูสิ ใจ <laughs> ขำมาก แล้วจะเอาไว้ยังไงเนี่ยลูก ฮะ แล้วจะเอาไว้ยังไงอ่ะ จะเอาไว้ยังไงเนี่ยอันนี้จะเอายังไง เอาอย่างนี้ เอากินอาหารก่อน อ่ะจะเอายังไง อาหารก็ห่วงดูดิ อาหารก็ห่วงรังก็ห่วง อาหารก็ห่วงรังก็ห่วง จะเอาไปทำรังก็ห่วง อาหารก็ห่วง <laughs> ขำอ่ะ อาหารก็ห่วงรังก็ห่วงดู ดูสิ ห่วงกินก็ห่วง ห่วงจะทำรังก็ห่วงอ่ะ อ่ะ แสดงว่าน้องท้อง ถึงได้เตรียมทำรังจะคลอดลูก น้องอีกตัวไปไหนอ่ะ อ่ะตัวนี้ตัวนี้ เอามาเร็ว อุ้ย รังหนูนะลูก อาหารก็ห่วง รังหนูน่ะ รังก็ห่วง อ่ะเอารังเหน็บไปนี่นะ ไหนล่ะ อีกตัวหนึ่งไปไหน อ่ะ <laughs> วุ่นวายหน่อยนะคะทุกคน ต้องเอาเหน็บให้เขาไว้ตรงเนี้ย เขาห่วงจะทำรังก็ห่วงนะ ห่วงจะกินก็ห่วง ตัวโน้น อยู่ตรงโน้นตัว ตรงโน้นตัว กินเงียบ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 อยู่ตรงโน้น ตัวนี้ จะไปทำรัง จะห่วง กินอาหารก่อน จริงๆจะกลับแล้วเนี่ย ถึงต้องเอาอาหารในถุงมาให้เนี่ย เพราะว่าอันนั้นน่ะ ให้เข้าไปหมดแล้ว แล้วก็เตรียม จะกลับ มีไหมลูกในรูมีไหม ในรูมีไหม เมื่อกี้เอาไว้ให้อะในรูมีไหม เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้เพิ่มนะ ตัวนี้เขาเตรียมทำรังทุกคน ก็เลย เดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ให้เขา ใส่ไว้ให้รูเดิมเนี่ย อ่ะลูกอ่ะ เห็นไหม เขาก็เข้ามาเอาในรูนี้ เขารู้ว่าเราใส่ไว้ให้ เขารู้ว่าเราใส่ไว้ให้นะคะทุกคน ตัวนั้นไปไหนแล้วอ่ะ เอาลงมาสิลูกมา ลงมา แอบอยู่ ดูสิ ห่วงรังก็ห่วง ห่วงอาหารก็ห่วง นี่ลูกนี่อ่ะ นี่ อยู่ในนี้มี นี่ ไม่รู้นี่ มาเอา เขามาเอาในรูที่เราทิ้งไว้ให้ ตัวนี้อ้วนมากเลยอ่ะ น่าจะใกล้คลอด เห็นไหม เขาเตรียมจะไปแล้ว มานั่งกินอยู่ตรงนี้ หนีหนีหนี หนีหนีหนีไปละ กลับที่เขาละ เอาลูกอ่ะ อ่ะ แล้วก็เอารังกลับด้วยนะ อิ่มแล้วเอารังกลับด้วยนะ เอาไปทำรังให้เรียบร้อย แม่ก็จะกลับแล้วเหมือนกัน เย็นแล้วอ่ะ รถน่าจะแน่น อ๋อ เนี่ย เราก็ลงมาเอาในรูนะลูกเอารังไปทำได้แล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วเอารังขึ้นไป เอารังขึ้นไปอ่ะ เอารังขึ้นบ้าน เอารังขึ้นบ้านก่อน เอารังขึ้นบ้านก่อน ไม่เอารังขึ้นบ้านก่อนเหรอ เอาอะ ไม่เอารังขึ้นบ้านก่อนเหรอรังยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูตัวนู้นก่อนนะ ตัวนี้อ่ะ เธอไม่เอาหรอกมาเอาแต่ในรูอ่ะ ไม่ยอมมาเจอหน้า มาเอาในช่อง นี่อยู่ในนี้นะอยู่ในนี้นะ เก็บใส่ไว้ให้เขา ใส่เยอะไม่ได้นะนกมาแย่ง จะกลับแล้วไม่ได้กลับสักที อ่ะ ตัวนู้น มาดูตัวนี้ตัวนี้อ้วนมากเลย โอ้ ดูหางดิ อ้วนอ่ะหางเป็นพวงเลยอ่ะ หางเป็นพวงเลยอ่ะ อ้วนมากสวยตัวนี้สวยมากเลย ดูสิ หางสวยแล้วก็อ้วนอ้วนอ้วนมาก จะไปแล้วอ่ะ มันเย็นแล้วลูก หลบทำไมอ่ะ <laughs> หลบหลบ ตัวนี้ตัวใหญ่มากแล้วก็หางสวยมากเลยนะทุกคน